พิงพลอย Where you going? Daughter, Where you going? พิงพลอย You เอามาอะไรในปากอ่ะพิงพลอย I don't know. Okay. ทุกคนดู sunset แถวบ้านเราสินี่ บรรยากาศดีไหม แต่ดูลูกเราดีกว่า เพราะลูกเรา so cute น่ารักจัง เด็กอะไรเนี่ยนางกาคุกกี้อะไรนะ คุกกี้วง บี บี เค อ่ะ บี เค เค สี่สิบแปด หรือเปล่าเนี่ย ชุดแบบเนี้ยโอ้โห You so cute นะลูก My daughter นอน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  Come here, please. You say English.
แม่
You say English right now.
ปลาเบีย ของเบีย
You so wet เหรอ <laughs> You wet เหรอลูก ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็แห้งนะลูกนะ
ไข่
เดี๋ยวมันก็ได้ไปเองลูก ไหนหมุนให้เขาดูหน่อยสิลูก โอเค